5 ลูก 6 ลูกเลย
เออ
6 ลูก 7 ลูก 8 ลูก 9 ลูก
อภิวัติศิลปังปริเตนุวังเอพันเกติตุนังอุปลังโจกิต
ขอให้โชคให้ลาภให้มาตั้งแต่ไกลเที่ยวสิตัวเที่ยวสิต้มให้แม่นๆเด้อสองตัวก่อน
สองตัวก่อนครับเอาละครับหน้าที่สำคัญแล้วครับ เอาละครับคุณยายตัวไหนคุณยายป๊าบเพิ่นให้3ไหม
เลข3
โอ้ให้เด็กสาม
ตรงกันเลยนะเริ่มตรงแล้วครับเป็นเลข3ครับ
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมือนี่เนาะครับเนาะ โค้งสุดท้ายครับ มีข่าวดีแล้วครับ ซึ่ง สวน ของลุงรวยนะครับเนาะ เจ้าแม่หอมทองครับซึ่งตอนนี้ เจ้าแม่หอมทองครับเพิ่นก็ได้ออกลูกแล้วครับ ซึ่งเป็นที่ฮือฮาเนาะหลาย ปีที่แล้วครับ ผมเคยมาขอหมองนี้นะครับเนาะ ที่ได้ก็คือ593ครับจำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับเข้า3ตัวตรงๆบัดนี้ครับเจ้าแม่หอมทองครับ เพิ่นเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ค่อยสิพาท่านผู้ชมเข้าไปหาลุงรวยครับเพราะว่าลุงรวยบอกว่าให้ไปดูก่อน และสิให้ลุงรวยและก็คุณยายติ๋งครับเฮ็ดพิธีขอนะครับเนาะเพื่อสินำโชคนำลาภไปฝากท่านผู้ชมครับอ่ะตามมาครับตามมา ซึ่งตรงนี้นะครับเนาะกับเป็นโพ่นเจ้าที่เจ้าทางครับกระซึ่งมาขอครับ แต่ว่าช่วงนี้ไปไม่ได้ครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นฤดูทำนาแล้วเนาะมีแต่น้ำครับไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้ ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ เจ้าที่เจ้าทางครับ เจอแล้วครับนั่นแหละครับ เจ้าแม่หอมทองเกิดมาใหม่จริงๆครับมาดูก่อนนะครับเนาะเข้ามาดูก่อน สวยงามตระการตาทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสาธุ เจ้าแม่หอมทอง มองนี่นะครับที่ผมเคยมาขอกับลุงรวยครับเข้า3ตัวตรงๆครับเนาะ กลับมาลุ้นกันนะครับว่า โค้งสุดท้ายของงวดประจำวันที่16นะครับเนาะเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2568ครับ เจ้าแม่หอมทองนะครับเนาะเพิ่นจะให้ตัวใดครับสาธุแม่เด้อกับบ่ได้พบพ่อหน้าแม่ หอมทองมากอะเป็นปีแล้วแม่ วันนี้ผู้ค้าได้เขามาหาแม่ ก็ขอให้แม่จงเปิดโชคเปิดลาภให้แม่เด้อสาธุสาธุ นี่คืองามมัน สวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตได้แม่เด้อขออนุญาต ครับ สวยจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเจ้าแม่หอมทองเกิดขึ้นมาใหม่นะครับเนาะ ป๊าดครับสวยทีเดียวครับ โอ้ยครับเห็นไหมครับลูก ออกมาครับ เรียวทีเดียวครับเหมือนกับเป็นเล็บมือนางเลยครับ สาธุสาธุครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเนาะผมสิเข้าไปหาลุงรวย และกะ คุณยายติ๋งครับผู้ที่ขอโชคขอลาภแม่นทีเดียวครับห้ามกระพริบตาเนาะห้ามกระพริบตา มาลุงรวยนะครับเนาะเป็นข้างหลังบ้านลุงรวย นี่คืออยู่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเจ้าแม่หอมทองเลยครับป๊าดเพิ่นกำลังออกหน่วยนะครับเนาะ นี่จากหน่วยเนาะขออนุญาตได้แม่เด้อ มีกี่หวีหนึ่งสองมีสามหวีครับ สามเอียงเนาะปะเนี่ยขออนุญาตนับลูกได้แม่เด้อหนึ่ง อุ้ยอันนี้ลูกไม่สมบูรณ์ครับหนึ่งสองสามสี่ป๊าดสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 17เป็น317หรือเปล่าครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แค่ ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับเนาะ ตามมาครับตามมา คุณครับบาทลุงรวยนะครับเนาะ อยู่บนน้อยเนาะ ลุงรวยครับ โอ้อยู่ครับมาตามมา อยู่ครับท่านผู้ชมครับ กำลังเก็บดอกไม้พอดีครับผมกำลังเก็บดอกไม้อยู่พอดี สวัสดีครับลุงรวยครับสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดี
โอ้กำลังเก็บดอกไม้พอดีเลย
กำลังเก็บดอกไม้
มื่อนี้ผมก็ได้เข้าไปเบิ่งอะล่ะ
บ่
จับแมวทองงามแฮง
โอ้เป็นจังได
มีโอกาส
งามโอ้โอ้โอ้
ใส่ลุงรวยกับยายติ๋งนะเป็นคนขอเบิ่ง
อืม
ยายติ๋งไปใส่น้องยายติ๋ง โอ
อ๋อ้ กำลังเตรียมตัว
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ นี่นะครับเนาะคุณยายติ๋งครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ ครับนี่คือคุณยายติ๋งนะครับเนาะ ปีหนึ่ง มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้มาขอให้ทุกงวดนะครับเนาะ นานๆจะเจอคุณยายติ๋งครับท่านผู้ชมครับ
คันเรามาหมานเด้
แม่นบ่สัปเหร่อ
ไว้คันเรามานี่แม่น
เอา
แม่นเลยล่ะ
เป็นจังไดทั้งพุ่นเตรียมพร้อมแล้วพร้อมกับเตรียมอุปกรณ์เนาะ อ๋อถือมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วพร้อมแล้วเรียบร้อย
พร้อมเดินทางครับเอามีหยังสัมภาระที่ไปขอกับเจ้าแม่หอมทอง โอ
ที่ว่าไป้บ่
โอ้ยเอานั่น
ครับ
เอาเลยโอ้
นี่สัปเหร่อเอาบา
เออนั่นละ
ไป
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ไป
ไปเลยยายจี
จริง
ตามมาครับตามมาครับ
ไปยายจี
เอ้ยเราบ่ไปดอก
มาสิบ่ไป
เออเราที่เจ้า
ก็
ประคองคุณยายครับ
ยายจีคือบ่ไป
อ้าวครับ
ย่างไว้บ่ ไหวอยู่
พยงเอ่ยนะ
เอาละครับ นี่แหละครับดนๆมาขอเทือหนึ่งแล้วครับเนาะ วันนี้ต้องมีโชคมีลาภแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ตามคุณยายติ๋งไปนะครับเนาะ
ย่างไหวค่อยย่างไป
โอ้ลุงรวยเพิ่นออกน้ำนาแล้วครับ โอ
ไปทางไหน้
คุณครับเมียสับปะเลอกันได้ประคองคุณยายแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ้าว
มันก็จะค่อยย่างเอา
เห็นทางบนนอกบ้านนี่
ค่อยย่างเอาไปละ
เอาอย่างมาก
คุณนะครับเนาะเจ้าแม่หอมทองที่ผมไปดูมาเมื่อกี้อยู่ตรงโน้นครับ
โอ้ไปดี
เอาครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือบ่มาวะ
เอาละครับ
ตกน้ำควรด้วยหิ
ตามคุณยายไปครับท่านผู้ชมครับ
เอ๊
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
โอ้หมูกล้วยไม่มีว่ะ
เขามากยังหูซึกเย็นเยือกครับ โอ้ครับลุงรวยเดินไปหอดปุ่นแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้อยู่ในนี่
โอ้เจ้าแม่หอมทอง
เขาขึ้นง่าย โอ้กล้วยไม่มองนี่
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เดินทางออกมาจากบ้านลุงรวยแล้วครับจะถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับจะถึงแล้ว เจ้าแม่หอมทองครับเนาะ ซึ่งอยู่ด้านหลังก็เป็นสัปเหร่อครับนานๆจะ มาเถื่อนครับเนาะเพิ่นก็เสร็จจากภารกิจ เข่าน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ยเขาที่งาม
โอ้ลุงรวยมีสองต้นตัวนี้
เอาต้นได้ต้นนั้นก็งามต้นนี้ก็งาม
โอ้แต่ว่า ต้นนี้ก็งามเนาะ
งามแต่
แต่ว่า
เอาต้นคูสะพายงามแห้ง
ไอ้ต้นกล้วยนี่บ่
อู้ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ เจ้าแม่หอมทองครับป๊าดเนี่ยเนาะครับเนาะซึ่งเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภมากอะ เข้าสามตัวตรงๆมาแล้วครับ
เพิ่นเคย ให้สามตัวตรงๆมาแล้วแม่เพิ่น
เพิ่นมาเกิดใหม่มันบ่
นี่ เป็นลูกของเพิ่น
อ๋อลูกของไอ้เจ้าแม่หอมทองอีก
เกิดใหม่ เพิ่นเกิดใหม่มานี่
แปลกๆเลยว่ะ
แต่ว่าเจ้าแม่หอมทองที่ว่าเฮาเคยมาขอนั่นเพิ่นตายไปแล้วเนาะ
เพิ่นสิ้นไปแล้วเพิ่นสิ้นไปแล้ว
ตายไปโดนแล้ว อันนี้คือลูกสาวเพิ่น
นี่ลูกเพิ่นเกิดขึ้นมา
ป๊าดจังได๋สับเปลือไหม
เออคืองามแท้
งามบ่ เบิ่งไอ้หน่วยกล้วย
หน่วย ลูกคนงามแห้ง
เบิ่งลูกเพิ่นเห็นบ่ลูกเพิ่นออกมา
ลูกออกมาเออ
คือยังนิ้วคนนี่ โอ้คือสวยอะแท้ให้กูนิ้วผู้สาวเนาะ
งามให้ผู้สาวหมอลำแล้วเร็วอ่อน
ครับ
อุ้ยช่วยคนเดียว
สวย มือลงช่วงเลยเนาะ
ครับท่านผู้ชมครับ เป็นไหนคุณยายติ๋งเพิ่นมันตาให้โชคบอก
จะให้อยู่
อ๋อมันตาให้โชคอยู่
จะให้โชคให้ลาภแน่แห่งมาแต่ไกล
เราก็ได้ยินนะ
โดนๆมาเถื่อเนาะ
จนโดนมาเทือไกลแล้วเนี่ยก็มาหอด
ครับมาเพื่อสิขอ
สามา ให้โชคให้ลาภให้ถือไม่เด้อ
เออยามแม่เอ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่ะเป็นนางมาทายมา
ขอให้แม่นๆ
ให้แม่นนะถูกเด้องวดนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
ป๊า ด ที่มางามมาแต่
มันจึงคัก
มาจะผุนมาตั้งแต่โน่นคูน
แม่น
ถอยหลังตกฝาเด้
ชมครับ
ถอย
ระวังมือกองตกเด้อ
ตกดอก
เอาบ้านนี้ ครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก่อนสิขอโชคขอลาภเนาะ ครับสิให้ลุงรวยเพิ่นแล้วครับ เตรียม จุดธูป จุดเทียนครับ เพื่อที่จะบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางครับเนาะ โดยมื้อนี้ครับผมสิให้ คุณยายติ๋งครับผู้ที่ขอโชคขอลาภแม่นเป็นคนขอโชคขอลาภเป็นเลขจากบาท เอาทั้ง3ตัว2ตัวเลยครับผู้ชมครับนี่ละขอกับ
แม่
เจ้าแม่หอมทองครับ
เจ้าแม่หอมทอง
บอกสองตัวสามตัวเด้อให้ถือให้แม่นให้มาตั้งแต่โน่นคูน
ได้
เนี่ย
มาเจอบอกไกลๆเนี่ย
ไปใช่
ผมรู้สึกว่าเจ้าแม่เพิ่นนี่ เพิ่นรับทราบแล้วโอ้ยเพิ่นมางามก็ให้แม่เด้ออุ้ยเพิ่นงามเนาะ ครับเลยแม่
งามดี
แม่งาม
งาม
ให้ก็เหนียวมือเลยแล้วสร้างรางออกมา
ขออนุญาตได้แม่เด้อ เอาละงวดนี้ครับมีลุ้นแล้วครับ ผมมีความเชื่อว่าต้องเข้าแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ เอาไปเลยไป
เดี๋ยวผมเบิ่ง
เนี่ยเป็นแน่มากก็ยังเห็นตัวเลขเลยมันคือจะให้เร็วไป
เลข ผมเบิ่งในปีเบิ่งอยู่เรื่องนี้
ทั้งหมดมีจักหวีหน่อยนะ1 2 3มี4หวีเลย4 หวี
หนึ่งสองสามสี่สี่
4หวีแต่ว่าหน่วยมีจักหน่วยบ่ทันนับอยู่ ในเหตุพิธีแล้วก็สินับ แต่ว่า4มาแน่นอนล่ะ4ยัง อาจจะเป็น49ก็ได้เพราะว่ากล้วยเนาะ
หวย
49เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ลุงรวยก็ จุดธูปเนาะจุดธูปจุดธูป จุดธูปจุดเทียน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ มาขออนุญาตโดยเฉพาะเจ้าแม่ ธรณีนะครับเนาะบอกกล่าวเพิ่น ท่านผู้ชมครับ ให้เพิ่นรับทราบ เลยไหมลมพัด
ลงมาแล้ววันนี้บางหันห่อนๆเหื่อย่อยเหื่อยังอยู่นะ
เห็นบ่ ใบปลิวเครื่องแบบอยู่แสดงว่าเพิ่นออกมาแล้ว
เพิ่นรับทราบแล้วล่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาละสาธุสาธุครับ
อืม
เพิ่นเคยให้มา สามตัวตรงๆอะไร
สามตัวตรงๆแล้ว
ให้มาสามตัวตรงแม่เพิ่นเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่เพิ่นช่วงนั้นแม่เพิ่น
อันนี้แสดงว่าเป็นทายาทเพิ่น
นี่เป็นทายาท
เอาครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวลุงรวยสิบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับเนาะ
สาธุ เจ้าแม่หอมทองเอ้ยมื้อนี้ลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภนำเด้อบัดนี้ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ
ครับ
เอาสามตัวจริงๆเลย เดี๋ยวบัดนี้ ให้เปิดโชคเปิดลาภเด้อบ่ได้มาลบหลู่หยังดอกมาขอโชคขอลาภนำ นี่ขันห้าขันแปดเส้นพื้นแพรว่า นี่มาเส้นมาถวย มาขอโชคขอลาภ สาธุ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจะรูเปสิขลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตลุวนคหานิเคหวัตุมิเคเต ภูมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยคาคันธปนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสาวนากโลยัมปทันตาธรรมสาวนากโลยัมปทันตาธรรมสาวนากโลอยัมปทัน ตา สาธุแขกก็ดีเจ้าให้เจ้าหน้าก็ดีเมื่อนี้
ที่ตัดต่อเลย
ลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภนำเจ้าแม่หอมทองเด้อให้มาเป็นสักขีพยานพร้อมทั้งเทวดาอารักษ์ที่ ปกปักรักษาอยู่ที่แห่งนี้ขอให้มาเป็นสักขีพยานเด้อเมื่อนี้ลูก หลานสิมาขอโชคขอลาภตั้งเจ้าแม่หอมทองขอให้เจ้าแม่หอมทองได้เปิดโชคเปิดลาภให้ เจ๋งๆเฮงๆรวยๆเด้อบัดนี้อย่าสิปิดสิบังเอาสามโตเจ๋งๆบ่ต้องซับหน้าซับหลังเอาแบบ
จะช่วงมา
สามโตข้างบนข้างล่างเด้อข้างล่างสองโตจังได้ก็ให้ได้เจ๋งๆเด้อใกล้แล้วได้วันที่16กรกฎานี่ใกล้สิได้ฮอดแล้ว เอาให้ได้แบบ ให้ได้เพื่อแพ้ FC ทั่วหน้าทั่วตากันทุกผู้ทุกคนเด้อบัดนี้เด้อสาธุสาธุสาธุ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะขอโชคลาภจากปากนะครับเนาะ ผมสิให้ลุงด้วยครับ นับ ลูกกล้วยนะครับเนาะ
นับลูกกล้วย
ว่ามีทั้งหมดกี่ลูกครับแต่หวีนี่ดูแล้วครับมี4หวี
มีซีวีแน่นอน
แน่นอนครับ อ่ะลุงด้วยลองนับลงบาท เพราะว่าเพิ่นเคยให้ใน
ในหน่วยกล้วย
ลูกเนาะในหน่วยกล้วย
ในลูกกล้วย
มันมีทั้งหมดกี่ลูกครับท่านผู้ชมครับรอสักครู่นะครับเนาะ
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน มันสิเห็นชัดๆ
เอาหวีได้ก่อนหวีนี่เนาะ
เอาวิเทิงก่อน
หวีข้างบนก่อนหนึ่งสอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวเด้อ
หก
หนึ่งเด้อยังด้วยแม่นบ่หลังเด้อ
เออแม่น
เดี๋ยวเด้อหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกหกลูกเลย
เออ
หกลูกเจ็ดลูกแปดลูกเก้าลูก
10ลูก
อันนี้10ลูก
เออ10ลูก
อันนั้นเด้10 11
11 12 13 14 15 16 17 18
18ตัวนี้บาง
19 20 21
22 23 24
22 25 26
27 28 เอาสุดท้าย28
27 28
29 30เอาเว้ย30 31 32
32
33 34
34 35
34นี่เด้35
35
อันตัวเลขเลย35 36 37 38 39ครับเลย39
39
39ลูก39อ่ะกล้วยนี่ก็สิเป็นเก่า
หวยเป็นเก่า
ก็ได้ตัว3เก่า
3เก่า
คันเอา3ตัวก็สินี่เด้
8
8 39
839
839ครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าปีนี้8หวยนี่3 3
แต่ว่า3เก่าเนี่ยเพิ่นเคยให้แล้วเนาะ
เพิ่นให้แล้ว
คือให้อีกมันโดนแล้วเนาะ
มันคือโดนแล้วล่ะแม่เพิ่นให้มา
อ่ะครับท่านผู้ชมครับ
แม่เพิ่นให้มา
เลข3ตัวแล้วเนาะเลข3ตัวก็คือ839ครับ839 93นี่ก็เคยให้มาแล้วครับเนาะ8นะครับเนาะอันนี้39 39ลูก39หน่วย839ครับสำหรับ3ตัวสิบตาเล่นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะอ่ะนุ่งรวยบาทให้ยายติ๋งเพิ่นขอจากบาทได้บาท
ขอจากบาทเบิ้งเหมือนอ้าว
เดี๋ยวเอาเป็นเลข2ตัวเนาะ
ขอเด้อให้ถือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุพเพวัสสิวัสสิระปุปนังหิเตนุวะเอวันตังเชเตปิมังอุปลังมิโตกิตปุพเพวัสสิวัสสิระปุปนังหิเตนุวะเอวันตังเชเตปิมังอุปลังมิโตกิตปุพเพวัสสิวัสสิระปุปนังหิเตนุวะเอวันตังเชเตปิมังอุปลังมิโตกิตสาธุสาธุเจ้าแม่หอมทองมันมีผู้ค้ากาได้มาที่สวนของลุงรวยอีกคือเก่าและกาพาคุณยายติ๋งมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่หอมทองบัดนี้ถ้าหากว่าเจ้าแม่หอมทองสิให้โชคให้ลาภตัวไหนเพื่อสิเอาไปฝากท่านผู้ชมถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันก็ขอให้เจ้าแม่หอมทอง จงหยิบโชคหยิบลาภเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวใส่มือคุณยายเด้อเจ้าแม่หอมทองเด้อบาทนี้สาธุสาธุ
ขอให้โชคให้ลาภให้มาตั้งแต่ไกลเที่ยวสิตัวจุดสิต้มให้แม่นๆเด้อ
เอา3ตัวหรือ2ตัวก่อน2ตัวก่อนเนาะ
สองตัวก่อน
เอา2ตัวก่อนครับเอาละครับหน้าที่สำคัญแล้วครับ
เอาล่ะครับ คุณยายตัวไหนคุณยายป๊าดเพิ่นให้3ไหม
เลขสาม
โอ้ให้เด็กสาม
ตรงกันเลยนะเริ่มตรงแล้วครับ เป็นเลข3ครับ สาธุสาธุครับ เอาแล้วครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับสำหรับเลขล่างเนาะ โดนยายสิมาให้เทื่อนึง
โดนจะได้มาให้โชคให้ลาภ
มื้อนี้เพิ่นก็ได้ หอบสังขารมาแล้วครับ เพื่อที่จะนำโชคนำลาภไปฝากท่านผู้ชมครับ
เลขสองเลขหยัง
ครับ เป็นเลข2ครับเนาะ 32 32สาธุสาธุ ต่อไปสิเป็นเลขจากบาทขอเป็นเลข3ตัว เลขท้าย รางวัลที่1ขอเพิ่นเด้อเอาตัวแรกครับ ท่านผู้ชมครับตัวแรก เอาแล้วครับ มันก็เป็นเลขไทยเป็นเลขของทองครับเนาะ เพิ่นออกมายิบให้แล้วครับป๊าดครับ เป็นเลข2ครับ เป็นเลข2ป๊าดมี2บ่งวดนี้ ต่อไปเป็นตัวที่2อ่ะให้เพิ่นให้ตรงๆเด้อแม่เด้อ
ให้ตรงๆเด้อบัด
คันนี้สี่ถือว่าถือ ก็สิได้ นำเครื่องเซ่นไหว้มาถวายเด้อสาธุสาธุครับ
สองสี่
อ่ะครับ เป็นเลข4นะครับเนาะ เป็นเลข4 2 4ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายครับ อ่ะคุณยายบาดนี้เอาคักเด้อตัวสุดท้าย
ครับเด้อ
เห็นไหมครับเริ่มไหมเห็นบ่ พาด2 2 4ยัง2 4ยังป๊าดยังมี3คือเก่า
243
243
243ก็มี3คือเก่า
มีสาม
คันตัดเลนก็สิเป็น32 23 42 24
เออ
เอาคนไทยจังสี่เนาะ อ่ะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ
สามโต
เลขสามตัวกับ243
เออ
อ๋อ
เออ243บ่
เออ243
ตรงกับกล้วยเมตานี่เอ้ยลูกสาวเมตานี่ไหมน้อง
เลขสองตัวกับ32
บ่
ตัวเลข32
อันนี้243บ่
243
เป็นไงครับให้ตรงกันกับน้องตานี่
โอ้ ว่า
432บ่น้องก็นี่ให้432
ครับ
ก็ตัวเดียวกัน
ท่านผู้ชมครับ
ตัวเดียวกันเนาะ
เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับ
เพราะว่า
เป็นที่น่าอัศจรรย์
สิมีสามอยู่เลยงวดนี้ คิดว่า
คิดว่ามี3เพราะว่างวดที่ผ่านมาให้246 และกะเลขล่าง91นี่สิมี2332บ่ เป็นไห้จังซี่แล้วเนาะลุงเอ้ยเนาะ
เออ
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากมื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้ขอโค้งสุดท้ายได้แล้วครับ แล้วก็มาขอ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งมี
แล้วก็คุณยายติ๋งมาขอให้ครับ ปีหนึ่งขอให้แค่ครั้งเดียวครับ
โอ้ย
ขอให้แค่เทื่อเดียว
เรามาขอแม่นอีหลีเด้
แม่น
ป้าติงนี่
แม่นซึ่งได้เดินทางมาพูน
โอ้
มาแต่โน่นพูน
นนคูน
พูนแถวกันทรลักษ์น้ำสิมหอแต่เมืองโอ้หลายกิโลครับ
ครับ แม่น หลายกิโลเป็นโอ้ยเป็นร้อยกว่ากิโลแล้ว ออกจากหันมา
วันนี้คุณยายติ๋งมาขอให้เป็นเลข3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับเนาะ เอาเป็นเลขที่ลุงรวยนับจาก ลูกกล้วยครับ หรือว่าหน่วยกล้วยนะครับเนาะ หน่วยกล้วยทั้งหมดเลย
39
39 ครับ กล้วยกับเก้าอยู่แล้ว แต่นี่เป็น 39
39
39 นะครับเนาะ ส่วน
สามหลาย
เลขสามตัวก็คือ
8
8
3
839 ครับ 839 หากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเล่นเป็น
ไปตัดเล่นก็ได้
39 93 89 98 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับเนาะ อันนี้คือเลขจากต้นกล้วย
ต้นกล้วย
จากเจ้าแม่หอมทอง
เจ้าแม่หอมทอง
ครับ เจ้าแม่หอมทอง ส่วนยายติ๋งครับ ก็มาจับเลขจากบาตรให้อีกทีหนึ่ง มาขอจากบาตรนะครับเนาะ เพื่อเพิ่นมีความเมตตาครับ ซึ่งเจ้าแม่หอมทองครับ เพิ่นก็ให้เป็นเลขสองตัวครับ ก็คือ 32
32
32 ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขสามตัวก็คือ 243 243 สรุปครับ สรุปเอาเลขสามตัวก่อนนะครับเนาะ เลขสามตัว
โอ้โห
ก็คือ 839 ครับ 839
เขาคักแท้วะ
ส่วนเลขจากบาตรครับ ก็คือ 243 243 เลขสองตัวเม็ดเดียวครับ ก็คือ 32 ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ให้แคปหน้าจอไว้ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะ ผมก็ขออวยพร
ให้
ให้ท่านผู้ชมเพิ่น
ให้ท่านผู้ชมเพิ่นโชคมี
ให้ FC
FC มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง
ครับ
เหลือใช้เหลือเก็บ เหลือใช้เหลือกิน
ครับ
ให้ได้เก็บเป็นทุนเป็นฮอน
ครับ
ให้ได้ทั่วหน้าทั่วตากันทุกผู้ทุกคนเด้อ บัดนี้
ครับ ที่สำคัญครับ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ครับ ให้สมหวังสมปรารถนานะครับเด้อ วันนี้ครับผม คุณยายติ๋งลุงรวยคนฝันแม่น พร้อมกับสัปเหร่อครับ ก็ขอ
ลูกสาวไป
กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเนาะ สำหรับวันนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ